สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนิมิตพิศวง เรื่องเล่าลึกลับที่สะท้อนให้เราเห็นชีวิตหลังความตายและความผูกพันของญาติพี่น้อง แม้จะล่วงลับไปแล้ว แต่ยังไม่ลืมกัน เรื่องนี้เกิดขึ้นจริงในอำเภอสูงเนิน จังหวัดนครราชสีมา ป้าสมพรสุนทาภิรมย์เป็นชาวบ้านในตำบลโคราช อายุ ห้าสิบเจ็ด ปี มีน้องชายชื่อสนอง อายุห่างกัน เจ็ด ปี ทั้งสองคนสนิทกันมาตั้งแต่เด็ก สนองเป็นน้องชายที่รักครอบครัว และขยันทำงานเสมอ แต่เขากลับโชคร้ายต้องมาป่วยหนักในช่วงบั้นปลายชีวิต จนต้องเข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาล กินได้เพียงอาหารเหลวทางสายยางเท่านั้น สนองได้จากไปอย่างสงบ แต่เหมือนมีบางอย่างยังค้างคาใจ คืนหนึ่ง หลังจากที่สนองเสียชีวิตไปแล้วหลายเดือน ป้าสมพรฝันเห็นสนองในชุดขาว ยืนที่ปลายเตียง ดวงตาของเขาหม่นเศร้า แต่เต็มไปด้วยความหิวโหย สนองไม่ได้พูดทันทีที่เห็นป้าสมพร ได้แต่ยืนนิ่ง ป้าสมพรตั้งสติแล้วก็ถามขึ้นว่า น้องมาทำไม มีอะไรที่ยังเป็นห่วงอยู่หรือเปล่า สนองจึงค่อยๆเอ่ยเสียงแผ่วเบาว่า พี่สมพร ช่วยทำบุญให้ฉันด้วย ตั้งแต่จากโลกนี้มา ฉันไม่เคยได้กินอะไรเลย ตอนนี้ฉันไปอยู่อีกภพภูมิหนึ่ง แต่มันหิวโหยเหลือเกิน ฉันไม่ได้ทำบุญไว้ก่อนจากไป ไม่เคยถวายอาหารให้พระเลย จึงไม่มีอะไรจะกิน คำพูดนี้ทำให้ป้าสมพรใจหายวาบ สนองกล่าวด้วยน้ำเสียงที่แฝงไปด้วยความเศร้า และความสิ้นหวัง ตอนยังมีชีวิต ฉันอยากกินข้าวเหนียวมะม่วงมากๆ แต่พอตอนป่วยก็ทำได้แค่รับอาหารเหลวทางสายยาง พี่ช่วยทำบุญ ส่งข้าวเหนียวมะม่วงมาให้ฉันหน่อยนะ คำขอของสนอง ฟังแล้วก็ดูเศร้าๆ เหมือนแฝงไปด้วยความทุกข์ ในภพภูมิที่เขาอยู่ ราวกับเขายังต้องการการช่วยเหลือจากพี่สาว เมื่อป้าสมพรตื่นขึ้นมา เหมือนมีสิ่งค้างคาในใจ เธอรู้ว่านี่คงไม่ใช่แค่ฝันธรรมดา สนองคงต้องการการช่วยเหลือจริงๆ เช้าวันนั้น ป้าสมพรเล่าเรื่องนี้ให้กับลูกหลานฟัง ทุกคนต่างเงียบฟังด้วยความสะเทือนใจ ลูกหลานจึงพากันช่วยป้าสมพร เตรียมของไปทำบุญที่วัด เตรียมอาหารตามที่สนองชอบ รวมทั้งข้าวเหนียวมะม่วงที่เขาเคยอยากกิน แต่ไม่เคยได้สมหวัง ขณะที่กำลังทำบุญ ถวายของต่อหน้าพระสงฆ์ ป้าสมพรเล่าว่าเธอรู้สึกเหมือนมีใครบางคนกำลังยืนมองอยู่ตลอดเวลา ราวกับได้สัมผัสถึงพลังบางอย่างที่มองไม่เห็น พิธีทำบุญดำเนินไปอย่างเงียบสงบ แต่ในจิตใจของป้าสมพรเต็มไปด้วยความรู้สึกบางอย่างที่ไม่สามารถจะอธิบายได้ คืนนั้นเองเมื่อป้าสมพรกลับถึงบ้านและได้นอนหลับไป เธอก็ฝันเห็นสนองอีกครั้ง คราวนี้สนองมาด้วยใบหน้าที่เปี่ยมไปด้วยความสงบ รอยยิ้มบางๆก็ปรากฏขึ้น ราวกับว่าได้พบกับความสุขอย่างแท้จริง สนองขอบคุณป้าสมพรในฝัน น้ำเสียงนั้นอ่อนโยนและเต็มไปด้วยความอิ่มใจ หลังจากคืนที่ป้าสมพรได้ฝันเห็นสนองอีกครั้ง ป้าสมพรรู้สึกได้ถึงความสงบในใจที่ไม่เคยมีมาก่อน เธอเชื่อว่าน้องชายได้ไปสู่ที่ที่ดีและพบความสงบสุขแล้ว เหมือนที่เคยได้ยินคนโบราณเล่าขานว่า หากทำบุญให้ผู้ที่ล่วงลับได้อิ่มท้อง วิญญาณจะได้จากไปอย่างสงบ แต่หากยังมีความหิวโหย หรือปรารถนาบางอย่างที่ยังไม่สมหวัง วิญญาณนั้นก็ยังคงวนเวียนอยู่เพื่อรอรับส่วนกุศล หลังจากเหตุการณ์นั้น ป้าสมพรยังคงทำบุญให้สนองอย่างสม่ำเสมอ เธอเลือกถวายอาหารและขนมที่สนองชอบ โดยเฉพาะข้าวเหนียวมะม่วง ซึ่งเป็นของโปรดของเขา เธอมักจะบอกลูกหลานเสมอว่าการทำบุญให้กับผู้ที่จากไป ไม่ใช่แค่เพื่อเขา แต่ยังเป็นการให้ความสบายใจแก่ตัวเรา เรื่องราวนี้ถูกเล่าขานในหมู่บ้าน คนที่ได้ฟังต่างก็รู้สึกคิดถึงญาติพี่น้องที่จากไป และเริ่มทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้พวกเขาเช่นกัน เพราะเชื่อว่าการอุทิศบุญนี้สามารถช่วยให้ดวงวิญญาณเหล่านั้นไปพบกับความสงบ บางครั้งคนที่จากไปแล้ว เขาอาจไม่ได้ต้องการอะไรจากเรามากมายไปกว่าความระลึกถึง การอุทิศบุญหรือเพียงแต่ความหวังดีที่เราส่งไปให้เขา เป็นการบอกว่าเรายังห่วงใย ยังคิดถึง และยังคงมีเขาอยู่ในใจเสมอ เรื่องราวของป้าสมพรและสนองนี้ อาจจะเป็นเพียงตัวอย่างหนึ่งที่สะท้อนว่าเมื่อเราทำบุญส่งให้คนที่จากไป เขาก็อาจจะได้รับความสุขและความสงบจริงๆ ในภพภูมิที่เขาอยู่ สำหรับใครที่ยังมีคนรักอยู่ในความทรงจำ ก็อย่าลืมทำบุญอุทิศไปให้เขานะคะ เพราะบางครั้งความสุขเล็กๆที่เราให้ไป อาจจะเป็นสิ่งเติมเต็มหัวใจของเขาในภพภูมิที่เรามองไม่เห็น เรื่องราวนี้อาจจะเป็นแค่ความเชื่อสำหรับบางคน หรือบางคนอาจจะไม่เชื่อเลยก็ได้ แต่สำหรับใครที่ยังคิดถึงและห่วงใยคนที่ล่วงลับไปแล้ว ขอให้เรื่องนี้ช่วยย้ำเตือนว่าความดีที่เราทำให้เขายังส่งไปถึงได้ แม้เราจะไม่ได้อยู่ร่วมกันอีกแล้ว ขอให้ท่านผู้ฟังทุกท่านใช้วิจารณญาณในการฟัง และอย่าลืมกดติดตามช่องนิมิตพิศวง เพื่อจะได้พบกับเรื่องราวอันลึกลับในครั้งต่อไป สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ